ครับ ก็วันนี้ครับ สวัสดีครับ Home Miner นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องว่าเครื่องขุดคืออะไรนะครับ ขุดเงินดิจิตอล เงินดิจิตอลเนี่ยคืออะไร ก็มีคนหลายทำหลายคลิปนะครับว่าเงินดิจิตอลเนี่ยก็คือเงินที่ ยืนยันโดยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ ใช้การยืนยันตรงนี้เนี่ย ในการโอนเงินไปมาระหว่างกันนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการยืนยันปุ๊บ เราก็จะสามารถ ทราบได้ว่าใครโอนเงินให้ใครอะไรเงี้ย อันนี้คือเงินดิจิตอลอธิบายอย่างง่ายๆเลย มีคนหลายคนทำเกี่ยวกับบล็อกเชนเป็นคลิปให้ฟังไปแล้ว วันนี้เราสรุปคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็จะเข้าเรื่องเครื่องที่จะ ใช้ ที่ทาง Home Miner จำหน่ายนะครับ ที่ใช้ในการยืนยัน บล็อกต่างๆในการ transfer เงินในดิจิตอลเนี่ยทำไมต้องมีเครื่อง ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าการยืนยันเนี่ย คนทำเองไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคนทำเองไม่ได้อยู่แล้วจะใช้อะไรทำนะครับ ก็คือจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบในการใช้งาน เพราะว่าอาจจะมีคอมที่การ์ดจอสูงๆแรงๆ CPU แรงๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถประมวลผลพวกข้อมูล ในการโอนเงิน เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ไว้ได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยก็ใช้การประมวลผลตรงนั้นเหมือนกัน จริงๆใช้คอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถยืนยันตรงนี้ได้ แต่ ที่เรามีเครื่องขุดขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะการยืนยันเนี่ยใช้แค่บางโมดูล บางฟังก์ชัน ที่ไม่จำเป็นต้องใช้คอมทั้งเครื่องในการประมวลผลเครื่อง ระบบบล็อกเชนนี้ จึงเกิดเครื่องขุดขึ้นมา เครื่องขุดเนี่ยก็จะ เป็นตัวช่วยยืนยันการโอนเงินระหว่างกันนะครับ แล้วเครื่องขุดเนี้ยตั้งไว้แล้วจะได้อะไร ทำไมถึงต้องมาตั้งเครื่องเสียเวลาเสียไฟ ก็ตัวเครื่องขุดเนี้ย พอยืนยันแล้วเนี่ยมันจะมี reward ให้เราก็คือเวลาการเกิดการยืนยันใหม่เนี่ยมันจะเกิดบล็อกใหม่ขึ้นมา บล็อกใหม่ก็คือสมุดบันทึกบล็อกเนี้ย ง่ายๆคล้ายๆสมุดบันทึกนะครับ ก็คือบันทึกเงินว่าคุณโอนไปคนนี้ คนนี้โอนไปคนนี้นะครับ แล้วเงินก็จะเพิ่มเข้าในระบบ 1 บาท 1 BTC หรือ 1 บาทอย่างเงี้ย สมมุติว่าโอนกันอยู่ที่ 100 บาท โอนไปคนนึงมันก็เป็น 101 บาทเงี้ยครับ มันจะมีบล็อกที่เพิ่มขึ้นมา บล็อกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเป็น reward ให้กับผู้ที่ช่วยยืนยัน ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ ตรงเนี้ยก็จะให้กับผู้ที่ตั้งเครื่องขุดนั่นเอง ว่า 1 บล็อกคุณได้ไปเลย 1 บาทอย่างเงี้ย พอเครื่องตรงนี้มาช่วยยืนยันกันนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนตรงนี้ไป ซึ่งทำไมถึงเป็นระบบนี้ เพราะว่าบล็อกเชนนั้นคือการกระจายศูนย์ก็คือเป็น decentralization นะครับ ก็คือกระจาย ไม่ให้ใคร ยืนยันเพียงคนใดคนหนึ่ง เหมือนกับระบบธนาคารที่ต้องให้ธนาคาร SCB ยืนยันแค่คนเดียวอย่างเงี้ย สมมติ SCB อย่างเงี้ย คุณโอน SCB SCB ก็ต้องยืนยันใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือระบบบล็อกเชนที่ใครก็ได้มาช่วยยืนยัน แล้วก็ผลตอบแทนไป อันนี้คืออธิบายง่ายๆ ครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องหลายๆรูปแบบ ต่างกันที่อะไร ต่างกันที่แรงขุด กำลังไฟที่ใช้ และ สกุลเงินที่เครื่องนั้นถนัดนะครับ เพราะว่าแต่ละสกุลเงินเนี่ยใช้อัลกอริทึมต่างกัน อัลกอริทึมก็เหมือนกับ ตัวของ คล้ายๆทราย ที่เวลาจะใช้ทรายก็ต้อง เวลาจะผสมทำภูเขาทรายก็ต้องใช้ทรายใช่ไหมครับ อัลกอริทึมก็คือเหมือนกับทรายพวกนั้นที่เอามาประกอบอะไรเงี้ย ครับ ก็ส่วนถ้าเกิดจะปลูกต้นไม้ก็ต้องใช้ดิน ดินนั้นก็ต้องเป็นอีกอัลกอริทึมหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เป็นอุปมา ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ทีนี้เครื่องเนี่ยก็จะถนัด อันนี้ถนัดขุดดิน อันนี้ถนัดขุดทรายอะไรเงี้ย ก็จะได้เหรียญเหรียญนั้นไปนะครับ ที่เครื่องนั้นถนัดนะครับ ทีนี้ก็ พอได้เหรียญมาปุ๊บเราก็สามารถขายได้เป็นเงินบาทมา ผ่านทาง Exchange ที่ทำขึ้นมาในการแลกเปลี่ยน กับสกุลเงิน จริงๆ อย่างเช่น bitkub satangpro แล้วก็Poloniex Bittrex อันนี้คือของต่างประเทศ bitkub satangpro นี่ของไทยนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครและซื้อขายได้นะครับ ก็พิมพ์ facebook/homeminer นะครับ เข้ามาดูลิงก์สมัคร ตัวของกระเป๋าแล้วก็ Pool ได้นะครับ Pool นี่ Pool ก็คืออะไร Pool คือสิ่งที่เครื่องพวกนี้เครื่องขุดพวกนี้ไปรวมตัวกันในการขุดนะครับ เพราะว่าเวลาขุดคนเดียวเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะช้าแล้วก็โอกาสได้ยากมาก เราก็เลยต้องรวมขุดใน pool นะครับ เพื่อให้มันมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง ก็วันนี้ก็สรุปง่ายๆ การขุดเป็นเท่านี้ครับ ก็คือขุดผ่าน pool pool จ่ายเงินเรา เงินเราไปที่ Exchange ออกมาเป็นเงินบาทแค่นั้นเอง ครับ ก็ ดูไม่ยากเนาะครับ <laughs> ถ้าสงสัยอะไรก็ inbox เข้ามาที่เพจ Home Miner ได้เลยนะครับ ก็ยินดีตอบคำถามทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาไลฟ์ให้ ถามกันนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ อันนี้จะปิดไลฟ์ไม่ถูกนะครับ
อืมนี่ไลฟ์ในไหน YouTube เหรอ
ใช่
อ๋อ
ในข้างหลังนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรเป็น ปิดยังไงนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ในไลฟ์ครั้งแรกนะครับ บันทึกในไลฟ์แชร์นะครับ สิ้นสุด